ตอนนี้เราจะมาพามาชมบ้านหลังหนึ่งนะครับ ของ เจ้าของบ้านนะครับโอ้โหรักบ้านมากๆเลย อยู่ที่อำเภอแม่แตงนะครับ บ้านสันปะยางบอกว่า ทำเลดีมากเลยอยู่ใกล้ตลาดมากเลยครับห่างจากตลาดประมาณ1 กิโลเมตรเองตอนนี้เราพามาชมบรรยากาศรอบก่อนนะครับ ก็คือ นี่ครับ ต้นไม้บรรยากาศธรรมชาติรื่นรมย์มากๆ แล้วก็ เนี่ยครับเช้าๆอย่างเงี้ยครับ อากาศดีสุดๆ แล้วก็ พันไม้เนี่ยบอกเลยเจ้าของว่า หายากหามาแบบ จาก ทั่วประเทศเลย ไม้พันธุ์หายาก เจ้าของบ้านบอกว่าลงทุนไปกว่า 2 ล้านบาทในการ หาไม้ ที่หายากนะครับ บางต้นเอามาจาก ขอนแก่นอุดร เอามาจากหลาย ๆ ที่นะครับนี่บรรยากาศรอบ ๆ นะครับนี่ครับ ต้นไม้ เยอะแยะเต็มไปหมด บ้านเนี่ยประกอบไปด้วย5หลังนะครับ นั่นหลังเป็น นี่คือหลังใหญ่นะครับ ตอนนี้เราพาไปดูหลังใหญ่ แล้วก็มีหลังเล็กๆอีก 3-4 หลัง โอเคนะครับ เราจะเริ่มจาก หลังใหญ่ก่อน คลิปวิดีโอนี้น่าจะประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับ นี่เรียกว่าหลังใหญ่หลังที่ ไว้อยู่เอง โอเค เริ่มจาก เสร็จเลยครับ เข้าบ้านมา ห้องโถงขนาดใหญ่ ห้องโถงขนาดใหญ่เลย บ้านสร้างจากไม้สักทองทั้งหลังนะครับ พาไปดู นี่ ห้องเราจะเห็นวิวแบบนี้ นั่นนะครับเป็นที่ทั้งหมดนี่มีเนื้อที่ทั้งหมด10กว่า 11-12 ไร่นะครับ พอดีเจ้าของแก ซื้อที่เพิ่มมาด้วย ห้องน้ำก็เป็นสไตล์พื้นเมืองล้านนาเนาะ นี่ครับธรรมชาติมากเลย ที่ดินไปจนถึงสุดตรงนั้นเลยนะครับ มีบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำธรรมชาติแล้วก็มีลำเหมืองโอบรอบบ้านเลย ต้นหายากอีกหนึ่งต้น จริงๆต้นไม้หายากที่นี่เยอะมากเลยนะครับ โอเค ดูไปเรื่อยตอนเรื่องในส่วนของบ้านหลังใหญ่นะครับ โอ้ตอนนี้เราจะมาดูธรรมชาติแล้วก็จะบอกว่าบ้าน connection นี่ครับที่อย่างที่บอกมีครัวนะครับ มีห้องน้ำนะครับ มีส่วนซักล้าง มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องพักสำหรับแขกผู้มาเยือน โอเค ยังไม่พอนะครับชั้นบนเนี่ยยังมีห้องพักอีก2ห้อง ซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากไม่พอยังมีตัวระเบียงออกไปทำสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับอึ๊บสวยงามเป็น panoramic view วิวของสวนทั้งหมดภูเขาและธรรมชาติแบบเต็มๆนะครับ กว่า 270 องศา สวยงามแล้วก็นี่เลย ห้องพักของแขกผู้มาเยือน ห้องน้ำนะครับ จริงๆแขกผมว่า happy นะ เพราะว่าเขาได้วิวธรรมชาติเต็มๆ เป็นเกือบ panoramic view นะครับ แล้วก็นี่ครับยังไม่พอสามารถเปิดเข้าไปนั่งจิบกาแฟส่วนตัวได้อีกต่างหาก ว้าว โอเค ขอ ในส่วนของบ้านหลังใหญ่และห้องรับรองหลังใหญ่ไว้ตรงนี้นะครับ ว้าว ต่อเนื่องจากหลังใหญ่นะครับ ตอนนี้เรามาดูหลังรองก็จะมีนะครับ หลังรองมีหลังนี้หลังนึงนะครับ ใช้อยู่อาศัยได้ห้องเล็กๆหนึ่งห้อง บ้านหลังเก่าครับเป็นบ้าน ไม้หลังเก่าเลยจากลำพูน อยู่อาศัยได้ ปกตินะครับแล้วก็ นี่ครับ บ้านไม้หลังเก่าข้างบนครับ ทำเป็นสวนเป็นอะไรได้ปกติ เรามาหลังนี้นะครับ เจ๊ นี่เป็นหลังรอง ที่เขาสร้างขึ้นใหม่นะครับ โอเค โอ้สวยครับ
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้ห้องน้ำหลังใหญ่เลย ห้องใหญ่เลย แล้วก็ นี่ เปิดประตูไปเจอธรรมชาติ นี่ก็เป็นห้องพักเหรอเปิดดูได้ไหมครับ
อ๋อตอนแรกเอาไว้พระแล้วทีนี้หลานมาขอ นอน
อ๋อ
จริงๆก็ต้องนอน บ้านนอน
โอ้ห้องนอนอีก2ห้องนะครับสวยงาม ขอบคุณครับ เพราะจริงๆบ้านทำมาจากไม้สักแล้วก็รวมกัน
บ้านขึ้นได้เลยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ได้มาลงมา
เดี๋ยว ได้เจ้าตู่ลงมาแล้วชื่ออะไรนะครับคนนั้น ชื่ออะไรนะครับหมานั้น
อ๋อ
<laughs> วันนี้พี่จำได้
นี่พี่ปอง
พี่
ไอ้เจ้าบุญรอด
บุญรอด
เก็บมาเลี้ยง
อ๋อ
มา
บุญรอด
บุญรอด อย่านะ
มันขี้กลัวบุญรอด นั่น บุญรอดเป็นมิตรมากเลย เรามาดูหลัง เล็ก นี่หาไม่ได้แล้วนะ บันไดทำจาก ล้อเกวียนแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นตัวไม้เก่าจริงๆซื้อมาทั้งหลังแล้วมาประกอบ หาไม่ได้แล้วดู ปลั๊กสวิตช์เนี่ยรุ่นนี้หาไม่มีละ เนี่ยครับ ดูความเก่าของไม้สมัยโบราณบ้านโบราณจริงๆ โบราณจริงๆ โบราณจริงๆ โอ้โห ดูทางลงซะก่อน หาไม่ได้เลย ความเก่า นี่ ริมรั้วนะครับ มีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วก็ มดน่ากลมกลืนเหมือนกันนะเพราะว่า ก็อันนี้หลัง เนี่ยมีความกลมกลืนเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูง นี่หลังอ๋อหลังนี้ล็อกไม่เป็นไรข้างในก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ โอเคครับ ต่อไปคลิปนี้ก็จะมาชม พื้นที่โดยรอบบ้านซึ่ง ธรรมชาติมากๆเลยครับก็จริงๆเนี่ยเจ้าของบ้านซื้อที่ ผืนเก่านี้ไว้8ไร่ แล้วก็มาซื้อเพิ่มอีก5ไร่ทางด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่เนินผืนสวยจริงๆครับผม อ๋ออันนี้มีแล้วครับมีแล้วครับขอบคุณครับ พื้นที่สวยมากๆตอนนี้เราจะเริ่มไล่จาก เนี่ยครับ จากบ้าน บริวารนะครับ 3-4 หลังแล้วก็เนี่ยรั้วรอบขอบชิดมี รั้วหนามเหล็กซึ่ง จะเห็นว่าเนี่ยคือแนวที่เก่านะครับ เป็นเนื้อที่8ไร่ เนื้อที่8ไร่เลยจากบ้านนี้แต่ตอนนี้มากกว่านั้นซื้อเพิ่มอีก5ไร่สวยๆเลยเพิ่ง ล้อมรั้วลวดหนามไปนะครับผมจะพาเดินรอบโอ้โห ปลูกต้นไม้ไว้โดยรอบที่สวยมากๆเลยนะครับ สวยจริงๆ มีธรรมชาติล้อมรอบและ สังเกตนะครับเป็นที่บนเนิน เนินแบบเนินจริงๆเนินสวยงามมาก ตอนแรกทำแนวต้นไม้ไว้ ตามแนวที่ดินเดิม แต่ตอนนี้โอ้โห ซื้อที่เพิ่มทั้งหมดนะครับตามโฉนดเนี่ยประมาณ8 บวก 5ประมาณ14ไร่แต่เนื้อที่จริงๆนะครับเนื้อที่จริงๆใช้งานจริงๆอยู่ที่16ไร่16ไร่ราคานี่ถือว่าสุดยอดนะโอ้โหน้ำดีนะครับ เหยียบนี่ น้ำดีเนี่ยตัดโอ้เจ้าของบ้านเขาตัด อ๋อตอนนี้ที่จะอุ้มน้ำนิดนึงผมเหยียบไปเริ่มซุดละแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเก็บ ภาพบรรยากาศให้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นที่ดินไหมเอ่ยมีน้ำด้วย นี่มีอ่างน้ำนะครับไม่ต้องห่วงเลย เนี่ยครับ นี่มีน้ำเลยสวยๆเลย มีแหล่งน้ำธรรมชาติติดกับตัว พื้นที่เลยนะครับ เนี่ยครับนี่คือ มุมของ ที่ดินนะครับ เก็บตัวอย่างนิดนึง ที่ดินสวยมากๆสวยมากๆสวยมากๆนะครับ นี่ มันไม่ใช่เป็นที่ดินผืนสี่เหลี่ยมนะครับเป็นที่ดินแบบคล้ายๆเป็นถุงเงินนะฮะ เป็นที่ดินสไตล์ถุงเงินดูต้นไม้แต่ละต้นครับมันหาไม่ได้แล้วจริงๆบอกว่า ซื้อไปถ้าชอบธรรมชาติจะรู้สึก คุ้มค่าแล้วก็น่าอยู่ใน ทั้งระยะสั้นและระยะยาวลงทุนก็ได้ทำรีสอร์ทก็ดี นะครับ พามาดูกันรอบๆเลยนะครับเนี่ย พื้นที่ด้านหลังนี่ผมเคยเดินไปทีแล้วเป็นที่ สวยเลยสวยเลย สวยจริงๆครับสวยจริงๆด้านหลังสวยงามมาก นะครับ สวยงามมาก สวยงามมากจริงๆ สวยงามมากโอ้โหที่ เป็นน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ ฝนเพิ่งตกไปอาจจะมีเฉอะแฉะนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเค นี่ครับ ดูต้นไม้ โอ้โหเนี่ยเป็น แนวรั้วลวดหนามเดิมยังไม่ได้ออกนะครับเดี๋ยวจะ น่าจะเอา ออกให้มันเป็น ผืนใหญ่เร็วๆนี้แต่ว่า ถ่ายมาก่อนให้ท่าน ได้รับ ชม โอเค ผมจะพาเดินเลาะไปตาม ตัวแนวรั้วลวดหนามเห็นไหมครับ เนี่ย มาดูจริงๆถึงจะรู้ว่าโอ้โหมันสวยจริงๆสวยจริงๆตัดหญ้าไปนี่รู้สึกว่า มันทำอะไรได้ หลายๆอย่างทั้งทำบ้านพักตากอากาศเพิ่ม ทำเป็นรีสอร์ทเล็กๆร้านกาแฟเพราะว่า ตัวนี้อยู่ไม่ไกลจากตัว ตลาดเลยแล้วก็อยู่ ชุมชน ตรงทางเข้าอะครับ เป็นพวก สถานีอนามัย โรงเรียนเนี่ย ครับเราเห็นแนว เดิม แต่ว่าทางนู้นผมยังไม่เห็นประตูทางออก ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องย้อนมาทาง มีเชอร์รี่สเปนด้วยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ที่นี่เขาเรียกอะไรหรือเรา มันดูคล้ายๆอ่ะแต่ที่นู่นเขาเก็บเขาขาย
ผมกำลังมาเก็บไล่เก็บไอตัว
ถุงเลย
ลำไย อร่อยมากอร่อยมากหวานหวานต้องไปรอกลับ บ้านสักนิดหน่อย ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดาจริงโดดไปเลย ไม่ทำ
เรียกอะไรนะ
เอ้ย
นี่เขาเรียก
ไม่ใส่สารด้วยอ่ะ เนี่ยไม่ใส่สารด้วย เอาให้ดู เนื้อลำไย หวานจริงๆ
เนี่ยเขาเรียกอะไรอะคะ
เชอรี่ครับ
เชอรี่เหรอ แต่มันเปรี้ยวนะ
เหรอครับ
แต่นี่ลูกเล็ก เวลามันออกมันแดงทั้งต้นแล้วมันร่วงกินกันไม่ทันน่ะ
ครับเอาเดี๋ยวคำนึงสักกำเอากำเดียวเดี๋ยวโทรปิก
แต่ทำน้ำจิ้มอร่อย เวลามันแดงสวย
สวยสวย อร่อยเลย เปรี้ยวอร่อยอันนี้มีแล้วมะม่วงตรงไหนครับ
มะม่วงอยู่นู่น
มะม่วงอยู่นู่นมะม่วงก็เยอะ
ตรงที่หลังบ้าน
มีอะไรที่กินได้ไหมที่เนี่ย
กินได้ทุกอย่าง
มีมะม่วงลำไยลิ้นจี่มีไหมครับ
นั่นไง20 กว่าต้นเนี่ยที่เรียงๆน่ะนะ
ลิ้นจี่20 กว่าต้นโอ้โหกล้วย
เนี่ย กล้วยก็อยู่นี่
กล้วยมหาศาลผมเห็นละ และอะไรอีกนะ ลิ้นจี่มะนาว
มะนาวก็นั่นไงอยู่
มะนาวด้านหน้ามะนาวด้านหน้า มะนาวด้านหน้าแล้วมีอะไรอีกนะ
ส้มโอ
ส้มโอก็มี
อุ้ยหลายอย่าง
หลายอย่างเนาะ
ร้องเพลงไอ้ผลไม้ไทยอะแทบจะมีทุกอย่างอะ
หลายอย่าง เออเหรอ
น้อยหน่ากำลังขึ้น
น้อยหนาก็มี
อืม
โอ้ย
อะไร
everything อ่ะมันก็โอเคนะมะเฟืองก็มี
มะเฟืองมะเฟือง มะเฟือง
ด้านหลังเรายังไม่ได้ปลูกนะมีพื้นที่อีกเยอะเนาะ
เหนื่อยแล้วอะ
แค่นี้ก็เหนื่อยละ
ไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวละครับ โอเคครับแค่นี้บอกว่า
ผลไม้อะไรหลายนี่ก็มะม่วงนี่ก็ขนุน
ผลไม้เยอะมาก ขนุนก็มีขนุนไว้
ค่ะ ขนุนมีสี่ต้น
ขนุนมี4ต้นเอาไว้หนุนบ้านนะครับ
อืม
คนอยู่ที่บ้านจะได้รับการเกื้อหนุนเนาะมันก็เป็นความเชื่อ
แล้วก็มีอะไรนะที่เขากินน้ำพริกกันอะสะเดา
สะเดาก็มี
แล้วก็
ต้นไม้หายากผมเห็นต้นนั้นที่เรียกเขาพี่ศักดิ์เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นอะไรนะ ต้นที่เขาซื้อมา
เขาซื้อมาทั้งหมดสี่ห้าต้นนี่แหละ
4-5 ต้นเนาะ
เขาบอกว่าแหละแต่เราก็ลืมชื่อไอ้ที่ลูกมันตกมันเนี่ยนะ
นี่เนี่ย ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
และนี่คือแอปเปิลท้องถิ่นอะแอปเปิลเนี้ยเขาเรียกแอปเปิลอะไรอะ
แอปเปิลท้องถิ่นแอปเปิลเมืองแอปเปิลเมือง
แอปเปิลเมือง
โอเค
แล้วก็มีอะไรนะ
ถ่ายไม่ผมว่าอยู่ทั้งวันเนี่ยมันสนุกทั้งวันนะจริงนะ
อะไรนะ
อยู่ทั้งวันสนุกทั้งวันนะ
คนจีนเขาคั่ว
ทำเลยทำเลยทำที่วิ่งเนี่ยรอบๆเนี่ยโหสุดยอด
มันไม่มีใครทำ
โอเคนะครับ